ครับผม สวัสดีครับ วิถีคนวิถีงัวนะครับ มื้อนี้พาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตคลิปงัวเจ้าของให้ลงในช่องจักเทื่อนะครับ มื้อนี้นะครับ กะเป็นแลงนะครับ ของวันที่ 26 นะครับ กะมีโอกาสได้มาเบิ่งงัวนะครับ ครับผม อันนี้หลังจากที่เฮา มื้อนี้นะครับ งัวนี่ได้ปล่อยให้เขาเล็มหญ้าเบิดมื้อนะครับ เฮาก็ได้เอาอาหารมาเสริมยามมื้อแลงจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นเปลือกมันนะครับ ผสมกับหัวอาหารนะครับ ก็มาให้นะครับ ก็นี่ครับ กินแล้วนะครับ มื้อนี้อิ่มนะครับ มื้อนี้คืออิ่มเลยนะครับ เพราะว่าเฮาปล่อยบุฟเฟ่ต์เบิดมื้อเลยนะครับ ผม แม่เพิ่นปล่อยไปยามมื้อเช้าเบิดมื้อนะครับ พอดีผมบอกแม่ว่ามื้อนี้สิได้เสร็จงานตะเว็นนะครับ ก็เลยให้ปล่อยงัวเลย เดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งนะครับ เฮาก็ปล่อยเลยนะครับ นี่ครับ ให้เขากินบุฟเฟ่ต์นะครับ อาหารนะครับ มื้อใดที่เฮาปล่อยเขากินหญ้าเต็มที่นะครับ ผมให้หลายอยู่นะครับ ผมให้ประมาณตัวละประมาณถังหนึ่งนะครับ ก็คือถังคุดำ คุปูนนะครับ ผมให้ถังหนึ่ง ก็มีบางตัวกินเบิดบ่เบิดนะครับ ก็คือให้รวมกันเลยนะครับ ตรงไหนที่ให้กินรวมกันมันก็สิเบิดนะครับ อันนี้จักหน่อยดึกๆ เขาก็ตื่นมากินอีกคือเก่านะครับ ก็ตื่นมายามมื้อเช้านะครับ ก็เบิดนะครับ ก็เบิดคือเก่านะครับ โซนนี้นะครับ ผมเฟียงตรงนี้นะครับ ผมบ่ได้คั่นคอกนะครับ คือเขากินนี่แล้ว ยามมื้อแลงเขาอาจสิลุกมากินอีกเทื่อนึง แล้วก็มีฟางให้กินนะครับ ก็คือคอกฟางผมเฮ็ดปิดเลยนะครับ แล้วผมก็เอาไม้คั่นไว้นะครับ เขาก็ดึงกินได้ตลอดนะครับ พวกนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ <laughs> มันดื้อนะครับ มันไปตำเขาครับ ผมก็เลยต้องผูกไว้นะครับ แล้วก็เอาฟางมาให้กินจั่งซี้เอานะครับ บ่ได้ปล่อย คันปล่อยไปตำครับ ตำเบิดเลย ซุมนั้นบ่ได้ ซุมข้างในบ่ได้กินเลยครับ ก็เลยต้องผูกแยกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคอกฟางนะครับ กองฟางของเฮานะครับ กะงัวเฮาก็ไปกินตลอดนะครับ ครับผม กะเป็นจั่งซี้นะครับผม ตรงนี้สิเป็นที่เฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ก็คือเป็นก้อนเกลือแร่นะครับ เฮาแขวนไว้นะครับ ผมบ่ได้แขวนต่ำนะครับ เพราะว่าแขวนต่ำนี่ เขาเอาเขา ทีแรกผมแขวนไว้จั่งซี้ครับ แล้วเขาเอาเขานี่ตำใส่ไม้ครับ อันนี้มันแตกครับ ก็เลยต้องแขวนขึ้นสูงนะครับ ให้เขาเดคอขึ้นเลียเอานะครับ กะลดบ่ให้มันเสียหายได้นะครับ มันก็เบิดแล้วนะครับ กะเดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวผมเอามาเติมให้อีกเทื่อนึง เพราะว่ามันเหลือเป็นเศษก้อนๆ ผมก็เอาใส่ไว้ในห้างอาหารให้นะครับ ให้เขามาเลียนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ผมก็วางใส่ห้างอาหารเลยนะครับ เขา คอกนี่ก็มาเลียได้นะครับ ตรงนี้ ตรงแม่ ตรงคอกตัวแม่นี่เขาก็มาเลียได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่นะครับ มันหนักนะครับ มันหนักอยู่นะครับ กะ มันสิบ่ได้ตกง่ายนะครับ คือจั่งในคอกน้อยๆ จั่งซั้น ผมก็วางในฮางหญ้าเลยนะครับ เขาก็เลีย มันก็บ่ได้เหี่ยวตกพื้นนะครับ แต่คันเฮาแขวนไว้ บางเทื่อเอาเขาไปซนแล้วแตกครับพ่อแม่พี่น้อง เสียหายนะครับผมนะ ก็เป็นทริคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ สำหรับมือใหม่ที่บ่รู้ว่าสิแขวนจั่งใด เอ๊ะ เป็นหยังงัวมันนั่นดี มันคือเบิดไวแท้ มันคือแตกไวแท้ บางเทื่อนะครับ มันบ่แม่นว่ามันบ่ได้แตกเพราะว่าเขาเลียจนแตกเด้ครับ มันแตกเพราะว่าเขาเอาหัวไปตำนะครับ เขาเอาหัวไปตำแล้วมันอัดใส่ไม้ อัดใส่เสานี่ครับ มันเลยเฮ็ดให้มันแตกนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ ก็ฝากมือใหม่นะครับ ผู้ใดที่กำลังว่าสิหาเกลือแร่ให้แขวนนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ ก็อาจสิเฮ็ดให้เขาเฮ็ดสูงจักหน่อย หรือคันบ่เฮ็ดสูงก็คืออาจจะต้องวางใส่ภาชนะนะครับ อาจสิมีกะละมังน้อยครับ เฮาวางใส่ไว้แล้วก็ให้เขาได้เลียนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้บ่เสียหายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฝาก เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆ ท่านใดนะครับ ที่กำลังสิหาเกลือแร่ให้วางนะครับ ก่อนที่มันสิเสียหายนะครับ ก็เตือนๆ กันไว้นะครับผม โอเค ก็สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ไปก่อนนะครับ เพราะว่าค่ำแล้วนะครับ งัวก็นอนเคี้ยวเอื้องแล้วล่ะครับผม นอนเคี้ยวเอื้องแล้ว ก็เขาก็ได้กินเต็มที่นะครับผมมื้อนี้ โอเคครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ